สัพพุฆาวินาศายาปริตังพรูธมังครังวิปติปติภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพายวินาศายาปริตังพรูธมังครังวิปติปติภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายาปริตังพรูธมังครังสาธุโอกาสสาธุโนพันเตพุทธันจะธรรมะวรัญจะสังขจะสัทธรรมเทศนังยาจามะ วิปัสสติโนธานังอนุตริาาสามัสสาธรูขอนะยาดเดอ้อคัน่ะอันเชิญเทวดาภริโตวานาเมตังสเมต,ตาภาทันตาอวิกิตกิตาภริตังพันนตุสักเคกาเมจรุเปสิลิสิขาลาตตเตจันตาริเควิมาเนม ทิเปรตเทจะคาเมตรุวันกะหเนเคหาวทุมนิเคเตมผมาจะยันตุเทวาธรารวิสเมากะคันทมพันนากามทีทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจังสาทวเมสุนันตุธรรมมาสาวนากาโลยยัมพาทันตาม ธรรมสาวนากาโลยามพาทันตามธรรมัสาวนากาโลยมพาทันตานามว่าตาสะปะกวาตัวอาราตัวสมาสัม

สารานังขจามีธรรมังสารานังขจามีสังสารานังขจามีตุติยัมปิพุทธังสารานังขจามีตุติยัมปิธรรมสารานังขจามีตุติยัมปิสังขังสารานังขจามีตติยัมปิปุณ saranang kacami tati ampi tamang saranang kacami tati pisang saranang kacami sambute atawi sanja tawata

กสาสะทาสะหัตสานินมามิศิระสาหังเตสังธรรมัญจะสังฆัญจะอทเรนอนมามิหังนมกานุปภาเวนะอันตวะสะ ase satu sambuten nawuuta rasaate caari saasa sakewi satataangan Ni nama misi rasa hante sang mancasangkan jaang Namgara nu pawenahan Anika antaraya pibinat santu asih Sa'atunamu arahatu asamat sambutat sama e

Nubhāve na sūvāti tejawasewa naja para nang bandita dia nange mangkaramuda mang batiru batir sawaso jabo pe jaka tapunya ปัญจวินาโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคารมุตตังมาตาปิทุปาทาปุตตาราสังขโหอนากราะกามันตตาเอตัม करमुतमं धानञ्जथां म चरियाच यातकानं च सङ्गमोहनवाचानि कम्मानियेतं आरति विरति पमा च पाना च संयमो आपमातो यथा मे सुयेतम् Karamuta mangkarau janiva tuh jasanto ti jata nyuta etam karamuta mangkanti jasowah jasata samana Racaetam manggaramu tamang kapocahammacarian man, ja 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 Carsanaasanang ta ni Nasajikiri ajatam e manggaramu utamaang kuta saro kadammejiang yasan kampati aso Wira cangke mangeta e manggararemo Giskataspat para citaspat kasodingng ka cani tante mangkara ta mankinang puranang ngawang เกีดาบิชาวิรุณหิฉันทานี่ปันติธีรยาทายาปทีปวีรรมบิสังเครตานังปนีเอเตนะสักเนสุวติหุนตัวเมตังสะพารกัสิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุน Aduh jatirian ja asambatang Hawirang asapatang Titan jarang nisin Wasayanu wayahu atas Sawikatamit doetang Sating atitaya pramamitang Wiha itamau titin Jaanupakam masirawat Asanina sampan Kame suwene yake thang nga isha tu kapa Apamano puto, apamano tamo, apamano sangko, apamano antani, sering sabani ayiwin. Nagiunan api, sarapu musika, katame raka, katame parita, patika mantu putani,

<tiky> stha e me te me nama te zamanang parayan tu nama tu puttan na nama tu婆 thi vi na nama vimo ti mangsoperi ขุมาเอกราชาหริสวันโนปทาเวปภาโสตังตังนามาสานิหาริศวัน ပသဝေပပစသရကခိုသာဝဟရမရသငဖမနဝေသကစာပတ นังนโมวิโมติยิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมากะปิเตินผูชังโคสติสังฆาตุธรรมานังวิจัยโยตถาวิริอัมปิติปัสสติโพชัง จตตาตาปารสัมมาทเปะปุจฉังข้าสเตเตสัพพะตาสีนาโมนีนาสัมมาทาคาตาภาวิตาภูมิกตาสังขตันติอปินญาญาณิปานายะจโพธิยาเอ นาสัจวัเชนาสุติเตหอตุสาทายกัสสมิงสลายนาโทโมคลานันจกาสปังคีราทุกิเตทิสวาโพจังเคสาตเศสิเตจตังอภินันเดตวาโรคาโมจิงสุตัง เอเตนะสาจาวัชเชนะสุติเตหุตุสาปทาเอกธาธรรมราชาปิเเรนเยนาปิปิริโตจุนเทเรนกันเยวพนาเปตวานาสาทรงสัมโมติตวาจารตกธหรวุทาสิธาณสุเยเต จาว่าเชนะโสติเตโหตุสัพพธาพะยีนาเตจาพาทาตินนัมปิมาเฮสีนังมาคาหตากิเรสาวาปตะโนปติธรรมเอเตนาสัจเจว่าเชนะโสติเตโหตุสัพพทา dikeshiira kunoจsooj ya nota ya te naa cakirtara ngawa cita thamangsari tawa pu pakkeci ca paramawan चिर्यामता सहं सन्ति पाका पतना सन्ति अवञ्चना माता पिता च निकता छातवेर्हपतिकमा सहा วาเทสิโสระสกะริสามีอุตังปัฏฐวายะทาสิขีสัจเจนะเมสะโมนาติเอสาสัจจะบารมีติอัญฑุนนิเมสัง สกุณาสัตว์ปะาะ่ากงตุสุปินังอกการพูดหนูพาวิณาวินาสะเมนตุยัน นี่มีตังอวมังคารัญชโยจามานาโพสะกุณาสะสัโตปาปะกะโหทูสุปินังอากันธรรมานุภาเวนวีนาสเมนตุยานทุนน่มีตังอวมังคารัญจามานา

เชนัสตินานณสันตุปัตตวาสเพทุข้าว菩萨เมนตุเตสะกัตวาธรรมราตานังอุตมังวารงปริราหูปส萨มานังธรรมเตเชนัสตินานณสันตุปัน สาเปพยออุปาสะเมนตุเตสากัตวาสังฆราตะนางโอสาถังอุตตมังวารามอาหุเนยปาวมุเนยังสังฆะเตเทนะสุทิรานาสันตุกัตวาสาเปโรคา ยิ่งบ่าวง่าสมาพปีนิมิตาสัตว์ตั้งกาีเมืองท่าพูรัสเสนมาเริงธารนาทิธรรมวิธีนาชิตวาราราคิริงกชาวรังอติมาตาบุวรท่าวกิจกามาสนิวาสุตารุนันตังเมตตัมบุเสกวิธีนาจิต Dēja sāpā vāntu dējaya māṅgarāni ūgītā kākā mātihātā

दन्दे च सा साप वन्दुते चय माघराणि सच्यं विहयमति स चकवाधके वाधाभिरोपितमनङ्घति अन्धभूताम् पचरितो चितवा मुरिन् तन्दे च सा साप ते चय माघराणि

ที่พูดจากกนัสุธาต้าหาทังธรรมังวิสุทธิจุติมีติปกาพิธานัญคาเทนาวิตินาชิตวามนินวตันเตจะสาภาวันตุเตชยะการานิเอตาปิปุตชยามังการาอาตตาทายุวาจะโนตินาฏ स रते मतां देहितवानले कवि विधाानि च पार्थवानी च पार्थवानी मो सुकांग अतिकम เอเตนะสัจจวัตเชนะหุนตุเตชยยามังคารังชัยันตุโพธิามูเรสักยานนั่นทีวากโนเอวังตวังวิชายโยหิชัยยัสุชัยยามังอปราชิตาปันลังเกสีเสปทวิปุกะเลออาบิเสเกสาปปุท่าน กากาปโตวปะโมทาติสุนักตังสุมังสุปะปัตังสุโมติตังสุขานุสุโมโตจุยตังพระมมจาริสุปทากานังกายกรรมว่าจักกรรมังปทากานังปทากานังมโนกรรมังปณิทิเตปัทาง

นาสาจาวาเชนหนุเตเชยมังคารังนาทีเมสรานางอันยังสังเมสรานางวารังเอเตนาสาจาวันนหนุเตเชยมังคารังยังกินจิรัตนางโรเกวิจาติวิวิธังปุตุรัตนางบุญสมังนาติตาสมาสดีิภาวันุเตง Ratanang roge wicati wivitang puturan Damat samang nati tat sama sudi Bawantute yang jinci ratanang roge Wicati

ท่านังท้าท่านตุสัพทายสีรังราคันตุสัพพาทภาวนาพิรตตาหนตุขดจันตุเทวตาขะตาสัพเทพุทธาภาระปตะปเจกานจะยังภารังอรหันจเตจชนะรักขังพันธามิสัพสุ พาวันตุสาพังกาง a า g ตุสาปเทวตาสาพพุธานุภาเวนะสัทสุวรพาวันตุเตภาพวันตุสามังการ a n g i ต g rad วตาสาพธรรมานุภาเวนะสัทสวน Pawan tu te, Pawan tu sapa mangkalangrang, tu sapati watasapa sangkano,